ครุบนอนแซวอยู่ตรงนั้น พลิกตัวกระสับกระส่าย เพ้อพึมพำอยู่ในเต็นท์หลังน้อย และข้าพเจ้านอนอยู่ข้างๆเขา สงสัยว่าเขาจะรอดจนเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกหรือไม่ และถ้าเขารอด ข้าพเจ้าจะดูแลพยาบาลเขาไปได้อีกนานแค่ไหน ข้าพเจ้าเรียกแคฟเฟอร์ให้นำกาแฟมาให้ และขณะที่ข้าพเจ้ากำลังยกถ้วยเข้าสู่ปากด้วยมืออันสั่นเทา ผู้ช่วยเหลือก็มาถึง ผู้ช่วยเหลือมาถึงด้วยรูปร่างอันแสนประหลาด ตรงหน้าที่พักของเรามีต้นไม้หนามอยู่สองต้น และระหว่างต้นไม้ทั้งสองนี้ แสงตะวันที่กำลังโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า